สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เรากำลังมาบ้านพอดี ทางผ่านทางทางไกลบ้านเรา ตอนนี้เราฮอดอยู่บ้านอ่า นาพ้องเนาะ พอดีเรามาไกลโรงงานซีมัง โรงงานซีมังหงซื่อเนาะที่ว่าเขาเจ้าได้เฮ็ดอยู่เขตผาบ่องแต่ว่าช่วงนึงดังๆอยู่ Facebook ที่เขาเจ้า ไป ลงผ้าไประเบิดผ้า ก็เลยว่าได้ถือโอกาสถ่ายเบิ่งแต่ว่า เขาสิบ่ได้เข้าในนะเพราะว่า ก็เจ้าบ่ให้เข้าทางในเนาะ คือเขาเจ้าจะเคร่งครัดหลายเขาเจ้าจะให้ไปแต่ฮอดอ่าข้างหน้าแล้วก็ ต้องขี่กายขี่ทางขี่รถกายทางได้แต่ว่า บ่ให้เข้าข้างในเนาะนอกจากพนักงาน เราก็เลยว่า ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งได้แต่ภายนอกเนาะ ก็คือทางหน้านี่แหละก็ตอนนี้เราติดกล้องหน้ารถเนาะ คือที่เราเห็นทางหน้านี่คือโรงงาน ซีมังหงซื่อเนาะ เป็น โรงงานที่ว่า ใหญ่เติบเนาะอีกอันนึง อันเทียบตัวของเวียงกันตัวนี้น่าจะ กำลังแห่งเรื่องผลิตเนาะกำลังผลิตน่าจะ น่าจะใหญ่กว่าตัววงเวียงเนาะตามที่เราได้ข่าวมาเนาะแต่ว่ามันอยู่ที่เท่าใดเราก็บ่ฮู้ว่ามันผลิตได้ เฮาจักต้นได้เท่าใดต่อมื้อเราก็ยังบ่ได้ได้ข้อมูลมาเนาะ ก็ได้ถ่ายเราสิถ่ายให้เห็นส่ำนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องได้โค้งรถไป อ้อมโรงงานนี่เนาะเพราะว่าเขาจะบ่ให้เข้า เอาเป็นว่าเราสิไปถ่าย เวลาโค้งโค้งรถไปอ้อมไปบนข้างๆโรงงานเราจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนโอเค เอาทุกคนตอนนี้เป็นทางเบื้องข้างเป็นทางข้างของอ่าโรงงาน เพราะว่าทางไปบ้านเรามันอ้อมมาข้างก็เลยมา เมื่อกี้ทางหน้าแล้วก็เราอ้อมมาข้างก็เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะตรงนี้เป็นข้างมันจะใหญ่เติบ ตอนนี้ก็เจ้ากำลังผลิตอยู่เนาะฟังเสียงก็ดังแฮงเติบอยู่ เนาะ โรงงานตอนนี้ก็เจ้าจีผลิตตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยคือ เอื้อยเขาก็เฮ็ดเวียกอยู่ในนี้ก็ เวลาเข้าเวียกก็ ต้องได้ ประจำอยู่นี่เลยตลอด ก็คือเขาเจ้าสิเฮ็ดเวียกเป็นเป็นกะเนาะ ผู้หนึงคือตามตามเขาถามเอื้อยข้อย ตัวอย่างผู้นี้เขา แปดโมงเช้ามื้อนี้ ต้องอยู่ฮอดเบิดเบิดคืนข้ามคืนไปอีกมื้ออื่นก็จั่งได้ ออกเวียกแล้วก็เจ้าสิให้พักมื้อหนึ่งเนาะคือคล้ายๆเฮ็ดเวียกมื้อหนึ่งพักมื้อหนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะ แต่ว่าเฮ็ดเวียกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เจ้าสิเฮ็ด อ่าเปลี่ยนกันเป็นกะหั้นแหละ สิใหญ่ไปทางนั้นพู้นเนาะ แล้วก็ บ่ฮู้ว่ามองได้เป็นมองได้เลยเพราะว่ามันใหญ่เนาะ ข้างหน้ามันสิมีอัน อิหยังเป็นโดม <laughs> เนาะ ทุกคน ไปว่าย่างไปเบิ่งนะ โอ้ยใหญ่เติบทุกคน กำลังผลิตกะ หลายเติบแล้วเพราะว่าผ้าเขาเจ้าหากเอาปีเดียวนึงเนาะผ้าเกือบสิเบิดละ ผ้าผ้าบองก็จะเอาอยู่ผาบ่องเนาะ อ่ะ สิประมาณนี้แหละอ่ะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดเท่านี้เนาะ บ๊ายบายทุกคนตอนนี้กำลังสิไปบ้านกำลังสิฮอดบ้านแล้วเนาะคาดว่าอีกประมาณ ประมาณหกเจ็ดหลักก็ฮอดบ้านเฮาแล้วแต่ว่าเวลาสิใส่เดินทางนี่ก็โดนเติบเพราะว่าสภาพทางคือเฮาเห็นนี่แหละตรงทางเส้นนี้เลยทางมาบ้านเฮาทางย่างหลายใช้ได้แต่ แล่นได้แต่เลขหนึ่งเลขสองเนาะ บอลเลขสามก็มีแต่ว่าอึด <laughs> โอเคไปแล้วทุกคน บาย